โยโยโยสวัสดีครับผมวันนี้นะครับพี่กิตเนี่ยมาเล่นตัว Violet ครับเย้ <laughs> ก็ วันนี้มี skin ด้วยนะครับ เพราะว่า ช่องอื่นเขามีมานานแล้วผมแต่ว่าควรจะมีบ้างนะ วันนี้ก็เลย skin แบบเช่าครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรมาเรามาฟาร์มกันดีกว่า ก็เห็นในงานแข่งพวกนี้นะครับ Violet แม่งฟาร์มทุกตาเลยนะครับ ที่แบบว่าเขาเลือกมานะ เลยอยากลองเล่นบ้างนะครับ ก็เล่นไปแล้วประมาณตาสองตาเนาะ รู้สึกได้เลยว่า แม่ง ของเร็วกว่ายูเลนแบบประมาณสัก3เท่าอ่ะ <laughs> จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราขอฟาร์มแป๊บนะครับ เขาสายฟาร์มเราก็ต้องฟาร์มนะครับ ก็ไวโอเลตเนี่ย
Acquiring target.
เล่นเหมือนนาคอสเลยครับ คือต้องเอา blue ตลอดนะครับ อุ้ยมีคนเอาแดงผมไป โอ้โห ถามจริงต้องมีความกล้าขนาดไหน ความน่าได้ขนาดไหนเนี่ยถึง จะมากล้าเอาของชาวบ้านขนาดนี้นะ เอาแดงผมมา เอาดิ เอาอีกตัวไหม เอาเลยเรามี spell slow แล้วนะ เอาดิ เอาดิ โอ้โห ไปไหน ไปไหนพี่ ถามจริงพี่ไปไหน ไปไหน นี่ เอาอีกตัวไหม อีกตัวไหม อีกตัวไหม triple kill โอ้โห นี่ไง นี่ไง คือเขาเรียกว่าแบบว่า คืออย่าเข้มอ่ะเข้าใจปะ นะ โคตรฟลุกเลยเมื่อกี้แบบว่ามากาก้ามีฮิวพอดีนะครับ ไม่งั้นผมเข้าโรงไปละ โอ้เลือดเราน้อยครับตอนนี้ ยังไงดีวะเนี่ย กลับบ้านดีกว่านะครับ มา เราขอฟาร์ม blue แป๊บนึงนะครับ blue กำลังจะเกิด เรียบร้อยครับ ตายหา ทาร่าทำไมอยู่ตายล่ะ ฮะ
It's all skill.
มา โดดด้านบนเราซานิดนะครับ ตัวละครที่แบบว่าไม่ได้เห็นมันเนิ่นนาน มาฟาร์ม blue ครับ อย่างที่บอกครับ ไม่มี mana ทำอะไรไม่ได้เลยตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะได้รองเท้าเจาะเกราะ เอ้ย รองเท้าเกราะนะครับ โอ้ มันเอามังกรใหญ่ไปแล้วเนาะ ยังไงดีวะเนี่ย ไอ้ทาร่าเรายืนนิ่งแล้วนะครับ
Always find my
ทาร่าเหมือนจะเออแดก ยิง ulti ไปเลยครับ mana เรา unlimited นะ โอ้โห พี่ โอ้ยเพต้ามานะครับต้องกลับถ้าเพต้ามาอย่างเงี้ย ไม่น่าไหวนะครับ ไวเลต อะไรครับพี่ เอ้า เลิกฟาร์มอะไรเราก็กูตัวฟาร์มมาเพื่อน ครับพี่ได้ครับได้ครับ รับทราบครับผม แป๊บโอ้โห สงสัยทีมผมเริ่มกำลังแบบ มีคนกำลังจะหัวลุกเป็นไฟครับ เดี๋ยวเขาจะแบบว่า เอ้ย เอาดิโอ้โหเอาดิ จะสู้เหรอ มังกรเอาบ้างครับผมได้ครับพี่ เดี๋ยวผมจะทำตามคำสั่งพี่แบบว่าทุกก้าวเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติเดี๋ยวผมเอามังกรไม่มีใครมาช่วยเดี๋ยวคงจะพิมพ์ด่ากลับบ้าง มาเราเอามังกรดีกว่านะ เราเอามังกรตอนจังหวะนี้แหละ จังหวะที่แม่งบวกกันอย่างนี้แหละ ได้ครับผมโอเคได้มังกรแล้วนะ เราต้องเก็บ stack ให้เร็วๆนะครับเนี่ย นี่ไง โอ้โห โคตรอึดไวโอเลตใส่อึดโอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับฆ่าไป5ตัวแล้วตอนนี้ กำลังเข้มแบบว่า เหมือนใส่กาแฟแบบว่ากาแฟเข้มช็อตๆหลายๆช็อตนะ เดี๋ยวเราต้องดันป้อมอื่นบ้างแล้วป้อมกลางจะได้ไหมนั่นไม่ได้นะครับ ป้อมกลางคีไม่ดันนะครับก็ คงไม่ได้เนาะ เราไปช่วยบนดีกว่า โอ้โห นี่แน่ นี่แน่เดี๋ยวเราต้องออกจอกเกาะสัก2ชิ้นนะครับ คือดูจากตัวละครฝั่งนู้นแล้วแม่งตัวถึกๆเยอะนะครับแบบ เซฟฟี่ เทไอทาร่าพวกนี้นะครับ แพนด้าก็เช่นกันนะครับ แต่เหมือนตอนนี้นี่ทีมผมกำลังจะตาย double kill ไหมเนี่ยโอ้โห เอาดิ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  โอ้โห คือไวโอเลตอะ สายฟาร์มอะมันยิงแรงมากนะครับเพราะว่ามันมีไอดาบฟาร์มนั่นเองนะครับที่ทำให้เรายิงแรงขึ้นมากเลยนะครับ พอเทียบกับ แบบว่าอย่างเช่นแบบผมไปยิงไวโอเลตยิงผมอย่างเงี้ย อ้าว อ้าวอ้าว ผมว่ามันน่าจะยืนพิมพ์อยู่นะ ไอเพต้ามันน่าจะยืนพิมพ์ต่อฝั่งตรงข้ามมันนะครับ ดูจากพฤติกรรมที่แบบว่า เดินไปสักพักแล้วก็ เหมือนจะรู้ตัวว่าตัวเองโดนแล้วอะไรเงี้ย เอาดิได้ข่าวว่าอืดเด้ออืดเด้ออืดเด้อ อืดเด้ออืดเด้อ อุ้ยอุ้ยมันอึดจริงว่ะเฮียยิงแม่งตั้งนานกว่าจะตายนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะออกอะไรต่อเนี่ยอ๋อคิดจะข้อแบบตีเร็วนะครับ เดี๋ยวฟาร์มเอามังกรเอาเลือดก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นซีรีส์ของการเจาะเกาะนะครับ กูจะเอา buff ได้ไหมเนี่ย
Never miss a shot.
คือถ้าผมไม่มีบูมันก็ไม่ได้นะเว้ยต้องขอโทษด้วยนะครับมากันก้า มา ทาร่านี่คีบหรืออะไรถามจริงโดนตีขนาดนี้ฮะไปออกเกาะมาใหม่นะลูก อุ้ยชิบหายแล้วครับปากดีเกิน ไอเซลฟี่นี่อึดจริงนะครับดูมันแม่ง ต้องกลับก่อนทีมเราไม่มีเลยกลับ มา อุ้ยไอริ
Let me take a shot.
โอเค เดี๋ยวเราต้อง โชว์โอ้โหไวโอเลตโดนผมขี้ที่เข้าไป ป้าบ เซลฟี่เข้าได้ออกได้ไหมเข้าแล้วต้องออกได้นะครับแต่อย่างนี้เหมือนจะออกไม่ได้ครับ legendary ไปแล้วโอ้โหยังไงครับแพนด้าโอ้โหแพนด้าแม่งเอาแต่ผม แพนด้าอีกตัวนึงครับเป็นศพสังเวยให้ไวโอเลตตัวนี้ครับโอ้โห เพต้าชาร์จแล้วก็ไม่โดนครับ <laughs> ตอนนี้ผมฆ่าไป10ตัวเองนะ <laughs> ได้อยู่แหละได้อยู่นะ โอเค ไอริเมื่อกี้นายแย่งแดงฉันขอบ้างครั้งนี้ มา เดี๋ยวนะครับเราต้องดูชั้นเชิงฝั่งมันด้วยนะครับ เราเฮ้ย เว้ยไอริมึงทำอะไรของมึงวะ ทำกูตกใจหมดนะครับ โอเคแต่เดี๋ยวตอนนี้ผมจะได้อะไรเนี่ยอ๋อ จอเกาะนะครับ
Always find my mark.
แพนด้าอยากลิ้มลองเหรอแพนด้าอยากลิ้มลองเหรอ โหบูจะหมดนะครับเสียดายมากเลยอือหือ นั่นคีบเหรอนั่นคีบหรือเปล่าถามจริงนี่คีบหรือคนเล่น What the fuck ทาร่าบอกว่าเอ้ยมึงเป็นตัวอะไรกันโอ้โหแม่งแต่คนจะเอาแต่ผมว่ะ โอ้โห ศพสังเวยแพนด้าไปอีกแล้วครับแพนด้าโอ้โหแพนด้าบอกว่าไวโอเลตตัวนี้นี่ มันกินอะไรมาโอ้โหเซลฟี่อติว่าวอีกแล้วทีมผมหายไปได้หมดมีก็อยู่2คน ไอชิบหายทาร่ากับเซนิตหายไปไหน เรียบร้อยครับโอ้โห เหมือนจะเข้าโรงเรียนจีนยังไม่รับเลยนะครับเพราะว่า เละขนาดนี้ ไวโอเลตตัวนี้ ถามจริงฮีโร่ตัวเดียวกันไหมถามจริงฮีโร่ตัวเดียวกันไหมเนี่ย ยิง <laughs> เฮ้ยพากเหนื่อยจังเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาป้อมแล้วนะครับ ได้ป้อมแล้ว ผมจะออกอะไรต่อวะเนี่ยแม่งสัมผัสไม่ถูกเลยอ๋อออกมุรามาสะนะครับ คือมุรามาสะเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเจาะเกาะแน่ๆ 45% เลยนะครับ นั่นหมายความว่า หมายความว่าไงแบบว่าไม่ว่าฝั่งนู้นจะออกเกาะมาเท่าไหร่อ่ะผมเจาะไปแล้ว 45% นะ คือแบบมันได้แน่ๆมันแบบ เป็นไอเทมที่ทรงคุณค่านะครับผมว่า ป้าบป้อมแตกไปแล้วครับ โอ้โหไวโอเลต โอ้โห โอ้โหยิงขี้แตกขี้แตน โอ้ยแพนด้าครับแพนด้าอยากลองแพนด้าอยากลองของโอ้โหเห็นเมื่อกี้เห็นพระเจ้าไปแล้วเซียววิ แพนด้าบอกว่าตั้งแต่ไวโอเลตยิงฉัน ฉันก็เห็นพระเจ้าไปแล้ว โอ้ซานิสเรานี่มันไม่ทำเฮ่เลยใช่ไหมอ๋อมัน โอ้ย โอ้ย พระเจ้าช่วยผมตายตัวแรกโอ้ย
Many months later.
โอ้โหซานิส ได้ด้วยนะครับ โอ้ซานิสมันอึดว่ะ มา พระเจ้าช่วยครับตายเรียบร้อยโอ้โห ยังไงเนี่ย โอ้โหนั่นไวโอเลตโดนขี้ผมไปครับขี้แตกไปแล้วหนึ่งศพ เราต้อง safe หน่อยนะ เหมือนกับฝั่งโน้นจะเอาแต่ผมเลยนะครับ โอ้โห ตายอีกแล้ว เหมือนเริ่มมีสัญญาณครับว่า มึงกำลังจะสู้ทีมโน้นไม่ได้แล้วนะไอ้กิจ <laughs> โอ้ไอรีมาแล้วไอรียังไง ป๊าบได้ครับเพต้าตายแล้วตายอีกศพแน่ๆเอา ได้ด้วยนะครับ โอเคครับผมมา ผมได้ไอเทมชิ้นนี้แล้วนะครับตอนนี้ของผมแบบว่า full set เรียบร้อยนะครับ ก็ น่าจะได้ บางทีมันควรจะได้ของด้วยนะครับ buff ของนะครับ โอเคมา โอ้โห buff ของแล้วทาร่าเข้าไปตรงๆอย่างนี้นี่โอ้โหตายแบบว่า ทาร่าบอกว่าเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆแล้วก็ตายแล้ว โอเคผมมี buff ของแล้วนะน่าจะจบเกมในบวกครั้งนี้นะครับ คือถ้าไม่จบครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนจะแบบว่าสู้ไม่ได้เว้ย โอเคเราตีแตก2ป้อมก่อนเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีนเซลฟี่ที่วัดแน่ยังแพ้ buff คองครับผมโอ้โหเอาถึงฐานเลยไหม พี่กิจเสิร์ฟให้ถึงฐานแล้วโอ้โหตายโหง โอ้เอาดิเอาดิอีกตัวครับโอ้โหก่อนจากกันนะ ถือว่าเป็นแมตช์ที่ สำหรับผมมันนะครับ แต่สำหรับทีมนู้นเนี่ยอาจจะแบบว่า นี่มันเฮ่อะไรเนี่ย <laughs> ก็ฆ่าไปกี่ตัววะไม่ได้ดูนะครับ แพลตินัม1เองนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มีโอกาสกลับมาเล่นนะครับ เพิ่งกลับมาไทยเนาะ เมื่อกี้ฆ่าไปกี่ตัววะขอดูหน่อยนะครับ ฆ่าไป19ตัวเองเนาะ เออน้อยดี <laughs> โอเคก็ ใครแบบว่าอยากเล่นไวโอเลตสายฟาร์มก็ไปเล่นได้นะครับ คือมันจะเกิดเร็วมากนะครับ ซึ่งไอเทมชิ้นแรกเนี่ย มันจะทำให้เรายิงแรงมากขึ้นเลยนะครับ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เจอกันครับผม บ๊ายบาย